จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33 วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยเบรนท์ฟอร์ดนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มย่ำแย่มากนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ถึง 3 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมพวกเขาก็บุกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์2-3นะครับตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ไปอยู่อันดับที่ 15 นะครับแข่ง 21 นัดมีเพียง 22 คะแนนเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะมา 5 เกมรวดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่พวกเขาก็เปิดบ้านถล่มเบิร์นลี่ไปสบายๆครับ3-1 ตอนนี้ซิตี้นะครับเป็นรองบ๊วยเป็นไม่ขออภัยครับเป็นรองจ่าฝูงนะครับแต้มห่างจากลิเวอร์พูลเพียงแค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นเองนะครับแถมแข่งน้อยกว่า 1 นัดอีกต่างหากนะครับทำให้สถานการณ์เรื่องของการลุ้นแชมป์ยังบอกเลยว่าเปิดกว้างอยู่นั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางน่าสนใจมากๆเลยครับที่ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ 2 ครั้งขออภัยครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมที่มีสถิติเหนือกว่านะครับชนะ 3 จากการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดโดยที่ซิตี้ชนะไป 2 ครั้งนะครับโดยที่เกมเล็กแรกที่เจอกันนะครับผม คู่นี้นะครับเกมนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้1-0นะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าซิตี้1สกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง2สกอร์ด้วยกันซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะไม่ดีในฤดูกาลนี้เลยนะครับผมส่วนซิตี้ช่วงนี้ติดลมบนแล้วนะครับผมเควินเดอบรอยน์กลับมาสู่ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เกมรุกของซิตี้น่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับดังนั้น2สกอร์การันตีมีให้ได้เชยชมอย่างแน่นอนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอานะครับผมโรม่าพบกับกาญารี่นะครับโรม่าเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในลีกนะครับผมชนะมา 2 เกมรวดนะครับก่อนหน้านั้นไม่ชนะใครเลยมา 3 เกมนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชดูจะได้ผลในช่วงนี้นะครับเกมนัดล่าสุดนี่โรม่าก็บุกไปชนะทางด้านของซาแลนิตาน่า2-1นะครับส่วนกายารี่ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับผม 5 เกมหลังสุดในลีกนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ไป 2 เกมโดยเป็นการแพ้มา 2 เกมติดแล้วก็เสมอไป 2 เกมนะครับเกมนัดล่าสุดนี้ก็คือเปิดบ้านแพ้ต่อทางด้านของโตริโนไป1-2นะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นโรม่าที่เหนือกว่านะครับชนะ 4 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่กายารี่ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ทั้งคู่เจอกันมาแล้วในเลกแรกนะครับผมในช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับโรม่าก็บุกไปชนะกายารี่ได้4-1นะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าโรม่า1สกอร์ไม่ได้และก็ไม่เสียหายต้องไปถึง2สกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าโรม่าเนี่ยแม้ว่าระยะหลังๆจะชนะไม่ขาดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาการันตีชัยชนะอย่างแน่นอนส่วนทางด้านของกายารี่ที่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ดีเลยนะครับในฤดูกาลนี้ดังนั้น1สกอร์ของโรม่ามีแน่นอนนะครับชัยชนะมีแน่แต่จะชนะขาดไหมนั่นคืออีกเรื่องไปลุ้นกันได้นะครับแต่ควรจะอยู่ที่หมาป่าโรม่าครับไปเทนที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับผมราโย่ บาเยกาโน่ พบกับเซบีย่านะครับลาโยเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดทุกรายการชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ไม่ชนะใครมา 4 เกมติดนะครับแพ้ถึง 3 เกมด้วยกันเสมอไป 1 เกม โดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกลาลิกาสเปนนะครับผมพวกเขาก็บุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดมา 1-2 นะครับตอนนี้ลาโยบาเยกาโนอยู่อันดับที่ 13 นะครับ22 นัดมี 24 คะแนน ส่วนทางฝั่งของเซบีย่าบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่แตกต่างกันเลยนะครับชนะเกมเดียวจาก 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแพ้ถึง 3 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกม โดยที่ไม่ชนะใครมา 3 เกมติดเกมนัดล่าสุดเซบีย่าเปิดบ้านเสมอโอซาซูน่าไป 1-1 นะครับตอนนี้เซบีย่าอยู่อันดับที่ 16 นะครับมี 17 คะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของเซบีย่าขออภัยครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันเท่ากันเลยนะครับผมต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไป 3 ครั้ง โดยที่เจอกันมาในช่วงเดือนตุลาคมนะครับเซบีย่าก็เปิดบ้านเสมอกันไป 2-2 นะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าราโยเสมอเสียหายเล็กน้อยต้องไปถึงชัยชนะ ซึ่งต้องบอกว่าราโยช่วงนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งก็ไม่แตกต่างจากทางด้านของเซบีย่าเหมือนผีเน่ากับโลงผุดังนั้นเกมคู่นี้มีโอกาสที่จะเสมอกันแบ่งแต้มกันไป ดังนั้นเชียร์ไปที่เซบีย่าครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอส โรม่าและก็เซบีย่าครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ